เช้าวันนี้ขอบพระคุณพระเจ้านะครับที่เราทั้งหลายทุกคนได้มีโอกาส ร่วมนมัสการพระเจ้าร่วมกันแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ พระองค์ได้ทรงโปรดให้โอกาสแก่กับผมในการกล่าวพระวจนะของพระเจ้าท่ามกลางพี่น้องทุกๆคน ขอขอบคุณนายแพทย์ชูศักดิ์วงศ์สุรีผู้อำนวยการ โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนายแพทย์พนศักดิ์วุฒิวโรภาสผู้จัดการโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน ขอขอบคุณอาจารย์วิลวันอินทรสังขา อนุสาสกและทีมงานศาสนกิจทุกๆท่านรวมทั้งคณะผู้บริหาร โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน แพทย์พยาบาลบุคลากร ของโรงพยาบาลทุกๆคนรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ได้ร่วมใจกันนมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้ก็ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรทุกท่านในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าตลอดทั้งวันให้มีความสุขและก็ประสบความสำเร็จให้การงานที่ท่านได้รับใช้นั้นได้เกิดผลและเจริญผลอย่างมากมายนะครับก็ ให้เราร่วมใจอธิษฐานก่อนนะครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระคุณของพระองค์ยิ่งใหญ่ ความรักของพระองค์มากมายที่มาต่อข้าพระองค์ทั้งหลาย วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเข้าเฝ้าพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดสถิตและอยู่ด้วย เพื่อให้การนมัสการ การสรรเสริญการอธิษฐานได้เป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงประทับอยู่ในบรรยากาศทุกๆคนทุกๆฝ่ายขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเคลื่อนไหวในชีวิตของข้าพระองค์ให้เกิดความกระตือรือร้นให้เกิดความเอาจริงเอาจังในการติดตามพระเจ้าเพื่อชีวิตของข้าพระองค์นี้จะได้ ทอแสงขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้กับคนทั้งหลายได้พบได้เห็นและได้สัมผัสถึงข้าแต่พระบิดาเจ้าขอทรงสถิตและอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยอธิษฐานขอการทรงนำทุกประการในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ข้อพระคัมภีร์ที่เมื่อสักครู่นี้ผู้นำได้อ่านให้เราทั้งหลายได้รับฟังนะครับก็เป็นคำเทศนาขององค์พระเยซูเจ้าที่ บ่งบอกให้เราทั้งหลายทุกคนได้มีการ ประพฤติปฏิบัติในรูปแบบใหม่นะครับ พระเยซูคริสต์เจ้าเทศนาบทมัทธิวบทที่5ข้อ3เป็นต้นไปเนี่ยก็จะเป็น แนวทางในการดำเนินชีวิตแนวทางในการติดตามพระเจ้า แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับว่าทุกคนที่จะเสาะหาพระเจ้าหรือพบพระเจ้าเนี่ยจะต้องดำเนินชีวิตอย่างไร มาจนถึงข้อที่10และข้อที่12ถึงข้อ12เนี่ยพระเยซูเจ้าได้ทรง บอกกับเราทั้งหลายว่าให้เราเนี่ยอดทนต่อการถูกข่มเหงอดทนต่อคำติฉินนินทาอดทนต่อความทุกข์ยากลำบากต่างๆดังนั้นเองชีวิตของเราทั้งหลายเนี่ยนะครับคนทั่วไปเนี่ยก็บอกว่าชีวิตก็เหมือนขอนไม้ที่ลอยน้ำไปเรื่อยๆ นะครับไปที่ไหนจุดจบตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น แต่ชีวิตคริสเตียนไม่ใช่อย่างนั้นนะครับชีวิตคริสเตียนเนี่ยเหมือน เดินบนลู่วิ่งหรือวิ่งไป เป็นลู่ที่เราถูกให้พระเจ้ากำหนดให้เราวิ่งตามลู่นั้นๆนะครับเราไม่สามารถออกนอกลู่หรือออกนอกทางได้ถ้าเราออกนอกลู่หรือนอกทางปั๊บชีวิตของเราก็ไม่ประสบความสำเร็จหรือไปไม่ถึงจุดหมายซึ่งในพระคัมภีร์ตอนนี้จุดมุ่งหมายของเราคือแผ่นดินสวรรค์หรือ ความสุขนั่นเอง นะครับแผ่นดินสวรรค์ที่เราเข้าใจก็คงผมก็เชื่อว่าทุกคนเข้าใจว่าแผ่นดินสวรรค์เนี่ยเป็นเหมือนสถานที่ที่มีความสุขนะฮะ สถานที่ไม่มีการ ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันนะครับไม่มีการทะเลาะไม่มีการวิวาทกันแต่มีแต่ความสงบสุขนะนี่คือเป้าหมายที่สุดที่เราปรารถนาจะไปให้ถึงนั้น ดังนั้นเองนะครับถ้าเราอยากจะไปให้ถึงในขณะที่เรามีลู่วิ่ง และลู่วิ่งของเราเนี่ย มันจะแปลกอย่างหนึ่ง ทุกท่านคงเคยเห็นการวิ่งข้ามรั้วใช่ไหมครับวิ่งข้ามรั้วถ้าวิ่งข้ามรั้วระยะ110เมตรเนี่ยก็จะมี รั้ว10อันแต่ถ้าวิ่ง400คูณ100อันนี้4คูณ100 400คูณ400นะฮะหมายถึง4คนวิ่งผลัดกันนะครับก็จะมีลู่วิ่งทีละร้อยทีละร้อยทีละร้อยนะครับเราก็จะเห็นว่าลู่วิ่งมันมีระยะของมัน ดังนั้นเองเมื่อเราเป็นคริสเตียนหรือผู้ที่เชื่อในพระเจ้า เมื่อเราวิ่งในลู่วิ่ง แล้วก็มีรั้ว ดังนั้นเองเราจะต้องข้ามรั้วไปให้ได้รั้วที่1รั้วที่2รั้วที่3รั้วที่4ไปจนถึงรั้วสุดท้ายแล้วก็เข้าเส้นชัย ดังนั้นเองชีวิตของเราเนี่ยต้องไปให้ถึงเส้นชัยนั้น คือมีความสุข เราอยากจะให้โรงพยาบาลเรามีความสุขเราก็ต้องฟันฝ่าไป ข้ามไปทีละรั้วทีละรั้วจนกระทั่งไปถึงความสุข ที่เราปรารถนาที่เราอยากได้ ดังนั้นเองผมจึงให้หัวข้อว่าจะต้องไปให้ถึง นั่นคือต้องไปถึงความสุขที่เราตั้งใจหรือแผ่นดินสวรรค์ที่เราอยากได้ ประการที่หนึ่งเราต้องมองเป้าหมาย เราต้องมองเส้นชัยว่าเส้นชัยของเราคืออะไร เราต้องทำความเข้าใจว่าเส้นชัยของเราเนี่ยคืออะไรกันแน่ เส้นชัยของเราเป็นความสุขไหมเส้นชัยของเราเป็นความทุกข์ไหมหรือเส้นชัยของเราคือ สิ่งของ แต่ในพระคัมภีร์บอกว่าเส้นชัยของเรานั้นคือความสุขและเราจะได้แผ่นดินสวรรค์ด้วย นี่คือเป้าหมายในเมื่อสักครู่นี้เราอธิษฐานใช่ไหมฮะอธิษฐานตามแบบที่พระเยซูเจ้าทรงตรัสสอนว่า ขอให้แผ่นดินสวรรค์มาตั้งอยู่ในแผ่นดินโลก ถ้าเราอธิษฐานว่าขอให้แผ่นดินสวรรค์เนี่ยมาตั้งอยู่ในโรงพยาบาลของเราโอ้โห คงจะ ทุกคนคงจะเป็นนางฟ้าเป็นเทวดากันนะฮะเพราะว่าเรามีความสุขกันหมด ไม่ต้องมีความทุกข์ไม่ต้องมีความลำบาก การข่มเหงเนี่ยนะครับ หรือการบูลลี่เนี่ย หมายถึงพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจากความตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ กระทำกับผู้หนึ่งผู้ใด ให้เกิดความทุกข์เกิดความเจ็บป่วยเจ็บปวด โดยที่ ผู้หนึ่งเนี่ยรู้สึกว่ามี อำนาจน้อยอีกผู้หนึ่งมีอำนาจเยอะกว่า แล้วการกระทำอย่างเงี้ยก็ซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำแล้วเรื่อยๆ เนี่ยเขาเรียกว่าการบูลลี่หรือการข่มเหงนะครับ ผลที่ตามมาของการข่มเหงเนี่ยผู้ที่ถูกข่มเหง ก็จะเกิดความทุกข์ความลำบากความทรมานเกิดบาดแผลในจิตใจในร่างกาย แล้วตนเองก็จะมีความเจ็บป่วย เกิดความเจ็บป่วยทางด้านจิตใจมีภาวะ หวาดกลัวมีความ ไม่มั่นใจในตนเอง แล้วก็รู้สึกว่าตนเองเนี่ย ไร้คุณค่า ในคำของไทยๆเนี่ยมันมีหลายคำนะครับคำว่าข่มเหงเนี่ย มีคำอยู่สองคำนะฮะคำที่อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าเบียดเบียนนะครับ การเบียดเบียนนี่ <coughs> ขออภัยครับการเบียดเบียนนี่ก็คือการข่มเหงชนิดหนึ่ง การละเมิดในภาษาทางกฎหมายเนี่ยก็เป็นการข่มเหงอีกชนิดหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการข่มเหงไม่ว่าจะเป็นการเบียดเบียนไม่ว่าจะเป็นการละเมิดล้วนแล้วแต่กระทำให้อีกผู้หนึ่ง รู้สึกความทุกข์ความยากลำบาก ดังนั้นเองผู้ใดที่ กำลังกระทำ ก็ต้องเลิกนะฮะหยุดการกระทำนี้ซะ เพื่อเราจะได้ไม่เป็นผู้กระทำให้ผู้อื่นไปไม่ถึงเป้าหมาย แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรากำลังถูกกระทำเนี่ย ให้เรามองไปที่ จุดหมายปลายทางของเราหรือเส้นชัย ให้เรามองไปที่ ความสุขให้เรามองไปที่แผ่นดินสวรรค์ซึ่งในพระคัมภีร์บอกว่าผู้ใดต้องถูกข่มเหงผู้นั้นเป็นสุข ผู้ใดต้องถูกข่มเหงเพราะเหตุความชอบธรรมผู้นั้นเป็นสุขแผ่นดินสวรรค์จะเป็นของเขานะครับ แผ่นดินสวรรค์จะเป็นของเขา ในพระคัมภีร์ได้มีตัวอย่างหลายหลายตอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องการบูลลี่หรือการข่มเหงเนี่ย นะฮะในพระคัมภีร์ลูกาบทที่18ข้อ9ซึ่งเป็นการอธิษฐานนะครับเป็นการอธิษฐานของฟาริสีและของคนเก็บภาษี สองคนเนี่ยเขามีเป้าหมายคือไป อธิษฐานในพระวิหาร สองคนนะครับฟาริสีพอไปถึงปุ๊บก็ไปยืนอธิษฐานในใจ บอกว่าข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์โมทนาขอบพระคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์ไม่เหมือนคนอื่น ซึ่งเป็นคนโลภคนอธรรมและเป็นคนล่วงประเวณีและไม่เหมือนคนเก็บภาษีในสัปดาห์หนึ่งข้าพระองค์ถืออดอาหารสองหน และของสารพัดซึ่งข้าพระองค์หาได้ข้าพระองค์ถวาย10 ชักหนึ่ง ฝ่ายคนเก็บภาษีได้ยืนขึ้น ไม่ได้แหงนดูฟ้าแต่ตีอกของตนว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาข้าพระองค์ผู้เป็นคนบาปเถิดเราบอกท่านทั้งหลายว่าคนเหล่านี้คนนี้แหละที่กลับลงไปยังบ้านของตนก็นับว่าเป็นคนชอบธรรม มิใช่อีกคนหนึ่งเพราะเหตุว่าทุกคนที่ยกตัวขึ้นจะต้องถูกเหยียดลงและทุกคนที่ถ่อมตัวลงจะต้องถูกยกขึ้น สองคนมีเป้าหมายคือการไปอธิษฐาน แต่แตกต่างกันคนหนึ่งอวดตัวเองว่า เป็นคนดีมีความชอบธรรม เป็นคนที่ ดีกว่าคนอื่นแต่อีกคนหนึ่งบอกว่าข้าพเจ้าเป็นคนไม่ดี ข้าพเจ้าเป็นคนบาป ขอพระเจ้ายกโทษด้วย พระเยซูก็เลยบอกว่าสองคนเนี้ยมีคนหนึ่งไปถึงเป้าหมายอีกคนหนึ่งไปไม่ถึงเป้าหมาย คนที่ไปถึงเป้าหมายนั้นก็คือผู้ที่ยอมถ่อมยอมจำนนต่อพระเจ้า ผู้ที่ยอมให้พระเจ้านั้นเป็นใหญ่ในชีวิตไม่ได้เอาตัวเองเป็นที่หนึ่งเสมอไป พี่น้องที่รักครับเราจะก้าวข้ามอุปสรรครั้วที่อยู่ในลูกของเราไปได้เราต้องดูที่เป้าหมายก่อนเราต้องดูว่าพระเจ้าให้เป้าหมายอะไรกับเราและเราต้องดูว่าเมื่อไปถึงเส้นชัย สันติสุขจะเกิดขึ้นกับใจเราหรือไม่หรือพระเยซูอยู่ที่นั่นหรือเปล่า เราต้องมองให้เห็นดังนั้นเอง เส้นชัยของเราคือแผ่นดินสวรรค์หรือความสุขนั่นเอง เราต้องไปให้ถึงที่นั่นให้ได้ประการที่สอง อย่าสนใจเสียงนินทา นะครับในข้อที่11ได้บอกกับเราว่าเมื่อเขาจะติเตียนข่มเหงและนินทาว่าร้ายท่านทั้งหลายเป็นความเท็จเพราะเราก็เป็นสุข การติเตียนการนินทา เป็นสิ่งคู่โลกมากนะครับไม่ใช่เพิ่งเกิดนะไม่ใช่เพิ่งเกิดในสมัยพระเยซูคริสต์ไม่ใช่เพิ่งเกิดในสมัยเราแต่มีมาตลอดนะครับ เพราะว่าการนินทาเนี่ยเป็นการที่เราพูด โดยไม่ได้หวังอะไรนะฮะ ทำไมถึงพูดอยากเล่าแค่นั้นเอง อยากเล่า พอเล่าปุ๊บมันก็เป็นการกระทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเป็นการทำให้ผู้อื่นเสียหายเพราะเล่าไม่หมดหรือเจตนาไม่ตรงกับที่เรื่องที่เกิดขึ้น ก็เป็นเหตุให้ทุกคนที่ได้ถูกเล่าถึงเนี่ยก็เป็นความทุกข์เป็นความยากลำบากไปด้วย ถามว่าพระเยซูถูกนินทาบ้างไหมครับ พระเยซูถูกนินทาหลายครั้งนะครับแม้แต่บนไม้กางเขนก็ยังถูกนินทาอีก พระเยซูถูกตรึงอยู่บนกางเขนโจรซ้ายขวาก็ถามว่าถ้าเป็นพระเจ้าจริงก็ลงมาสิ อันนี้ก็เป็นการนินทาอย่างหนึ่งนะพูดต่อหน้าเลยนะไม่ได้นินทาลับหลังด้วย พระคัมภีร์โรมบทที่15ข้อที่3ได้บอกว่าเพราะว่าพระคริสต์ก็มิได้ทรงกระทำสิ่งที่พอพระทัยพระองค์ตามที่มีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าคำพูดเยาะเย้ยของบรรดาผู้ที่เยาะเย้ยท่านตกอยู่แก่ข้าพระองค์ พระเยซูมิได้ทรงกระทำสิ่งที่พอพระทัยพระองค์ หมายถึงว่าพระเยซูไม่ได้ทำตามใจตนเอง เมื่อถูกนินทา คนที่ถูกนินทา จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเราทราบว่าไอ้คนนี้นินทาเรา <laughs> เราจะต้องมีอาการออกเลยใช่ไหมฮะ หนึ่งโมโหสองโกรธ <laughs> แล้วสามลงไม้ลงมืออาจจะมีการกระทำด้วยแต่พระเยซูไม่ทำเลยพระองค์กลับบอกว่า ปล่อยเขาไปเขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไร นั่นแสดงให้เห็นว่าพระเยซูกำลังบอกว่าคำนินทานั้นไม่มีผลกับพระองค์ ไม่มีผลเพราะพระองค์ทรงรู้แล้วว่าเขาทั้งหลายกล่าวโดยไม่ได้สุจริตนะฮะกล่าวโดยไม่สุจริตดังนั้นพี่น้องที่รักครับพระเยซูทรงรับคำนินทาทั้งหมดไว้ และพระองค์ก็อยู่บนกางเขนแล้วก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร การนินทาเนี่ยนะครับก็เหมือนเสียงแมลง เสียงแมลงที่บินอยู่ข้างๆหู แมลงหวี่แมลง ไม่ยุงนะฮะไม่ใช่ยุงไม่ใช่แมลงยุงบินอยู่ข้างๆหูเนี่ยมันจะดังวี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 ตลอด พี่น้องครับเสียงเนี่ยมันเบานะ เราอยู่เฉยๆเนี่ยเราไม่ได้ยินแต่ถ้ามันบินมาที่หูที่เมื่อไหร่เนี่ยมันได้ยินนะครับคำนินทาเนี่ยมันมาถึงหูเมื่อไหร่เนี่ยมันจะออกอาการรำคาญ ใช่ไหมครับเหมือนแรงหวีมาเนี่ยมันจะรำคาญเสียงเบาๆเนี่ยมันสามารถกลบเสียงต่างๆได้หมดเลย เสียงนิดเดียวนะครับแมลงหวี่เนี่ย หรือยุงเนี่ยวีวีนิดเดียวเนี่ยกลบเสียงทุกอย่างได้หมดเราไม่ได้ยินเสียงดังๆจากที่อื่นเลยนอกจากเสียง ยุงตัวนี้ เหมือนเช่นเดียวกันนะครับ คำนินทาเนี่ย มันเป็นเสียงเบามากบางทีเราไม่ได้ยินเลย แต่กลบเสียงพระเยซูได้ เราไม่สามารถได้ยินเสียงพระเยซูเลยเพราะเราสนใจเสียงนินทานั่นเอง ดังนั้นเองเมื่อพระคัมภีร์ได้กล่าวตรงนี้ว่า เมื่อเราจะไปให้ถึงได้ เราต้องไม่สนใจเสียงนินทาเหล่านั้น ไม่ต้องไปสนใจคำติฉินนินทาใดๆทั้งสิ้นแต่ให้เราตั้งใจ ฟังเสียงพระเยซูไว้ให้ได้ พระเยซูเป็นเหมือนโค้ชที่บอกเส้นทางบอกวิธีการวิ่งในระหว่างที่เราต้องวิ่งข้ามรั้วจะต้องทำอย่างไรจะต้องก้าวขายังไงจะต้องกระโดดยังไงพระเยซูจะคอยบอกเพื่อให้เราเนี่ย ก้าวข้ามไปได้อย่างปลอดภัยและไปถึงเส้นชัยได้ ดังนั้นทุกท่านก็อย่าไปสนใจเสียงนินทาใดๆทั้งสิ้น ประการที่3จงอดทนและข้ามต่อไป จงอดทนและข้ามต่อไปให้ได้ ในข้อที่12ได้บอกว่าจงชื่นชมยินดีเพราะว่าบำเหน็จของท่านมีบริบูรณ์ในสวรรค์เพราะเขาได้ข่มเหงผู้เผยพระวจนะทั้งหลายก่อนท่านเหมือนกัน ความหมายก็คือให้เราอดทนก้าวข้ามอุปสรรคไปให้ถึง จุดหมายปลายทางหรือเส้นชัยหรือแผ่นดินสวรรค์ให้ได้ รั้วที่เราวิ่งในแต่ละ รอบนะครับในการแข่งขันวิ่งข้ามรั้ว110 เมตรเนี่ยก็จะมีทั้งหมด10รั้ว รั้วหนึ่งเนี่ยจะสูง1เมตรกับอีก1เมตรจุด06เซนติเมตร1เมตรกับ6เซน7ขีดอะไรเนี่ยนะฮะประมาณนี้นะครับ ทุกอันเนี่ยเท่ากันหมดเลย นะครับแล้วก็ความสูงเนี่ยมันก็สูงอย่างเนี้ยมาตั้งแต่เขาเริ่มกำหนดไอ้การวิ่งข้ามรั้วเนี่ย ไม่ได้มีสูงขึ้นไม่ได้มีต่ำลงเลยนะครับก็จะสูงอย่างนี้ตลอด เราจะวิ่งยังไงเพื่อจะให้ข้ามไปให้ได้ทุกๆรั้ว ผมเคยวิ่งข้ามรั้วตอนสมัยมัธยม เกือบแย่นะครับหายใจไม่ทัน แล้วก็วิ่งวิ่งไปนี่ต้องข้ามต้องข้ามต้องข้าม แต่ว่าปรากฏว่าเข้าที่3เพราะว่าคนวิ่งที่1เนี่ยวิ่งวิ่งไปแล้วสะดุดล้ม <laughs> จะถึงเส้นชัยอยู่แล้วเขาสะดุดล้มก่อน ผมวิ่งคนที่4ก็เลยสามารถเข้าเส้นชัยได้เป็นคนที่3ถ้าเขาไม่ล้มผมก็ได้ที่4พี่น้องครับ ชีวิตเราก็เช่นกันเราวิ่งวิ่งไปเนี่ย อาจจะสะดุดล้มก็ได้หรืออาจจะก้าวข้ามรั้วได้แล้วก็เข้าเส้นชัยได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องอดทน ต้องอดทนให้ได้นะครับต้องอดทนว่าเราจะ ไปถึงเส้นชัยได้ยังไง ในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่10ข้อ22ได้บอกว่าคนทั้งปวงจะเกลียดชังท่านเพราะความภักดีที่ท่านมีต่อเราแต่ผู้ใดที่ทนได้ถึงที่สุดผู้นั้นจะรอด พระเยซูบอกว่าเมื่อเราถูกข่มเหงให้เราชื่นชมยินดีนั่นคือให้เรามีความอดทน แทนที่จะรู้สึกขมขื่นหรือแทนจะรู้สึกความทุกข์แต่ให้เราอดทนด้วยความชื่นชมยินดี ในพระธรรมเปโตรบทที่2ข้อ20 21ได้บอกว่า เพราะจะเป็นความดีความชอบอย่างไรได้ถ้าท่านทำความชั่วและท่านถูกเฆี่ยนเพราะการกระทำชั่วนั้นแม้ว่าท่านจะอดทนต่อการ ถูกเฆี่ยนด้วยความอดกลั้น แต่ว่าถ้าท่านทั้งหลายกระทำการดีและทนเอาเมื่อตกทุกข์ยากเพราะการดีนั้นท่านก็จะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า คนที่ทำสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยก็เข้าใจว่าตัวเองทำดีแต่เมื่อถูกเฆี่ยนตีอดทนได้ ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ใช้การได้ แต่พระเจ้าไม่พอพระทัย เพราะว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ถ้าเราอดทนได้เมื่อเรากระทำดีและถูกข่มเหง พระเจ้าก็บอกว่า ท่านเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ดังนั้นเองพี่น้องที่รักครับอาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้ในโรมบทที่10ข้อ20ว่าอย่าให้ความชั่วชนะเราได้แต่จงชนะความชั่วด้วยความดีดังนั้นเองเมื่อเราจะทำสิ่งที่ เมื่อเราจะไปถึงเป้าหมายได้เราจะต้องมีความอดทน อดทนนะครับ คุณจตุพลชมพูนิชได้เป็นนักพูดหรือที่เราเรียกว่านักสร้างโอกาสให้กับคนอื่นเนี่ย ท่านได้ให้ ความหมายคำว่าอดทนอย่างนี้ว่า อด เป็นพลังในการต่อสู้กับความรู้สึกที่อยากได้แต่ไม่ได้ ทนเป็นพลังในการต่อสู้กับความรู้สึกที่ไม่อยากทำแต่ต้องทำอดทนคือเป็นพลังในการต่อสู้กับสิ่งที่อยากได้แต่ไม่ได้สิ่งที่อยากทำแต่สิ่งที่ไม่อยากทำแต่ต้องทำ นี่คือคำว่าอดทนดังนั้นเองพี่น้องครับไม่ว่าอดทนในกรณีใดๆ พระเจ้าบอกว่าท่านไปถึงจุดหมายแล้ว นั่นคือท่านมีความสุขแล้ว อดทนในทางของพระเจ้าเราจะเป็นสุขเสมอ ถ้าเราถูกข่มเหงโดยความชอบธรรม ของพระเจ้าโดยไม่ทราบสาเหตุเราก็เป็นสุขเพราะว่าพระเจ้าจะปลอบใจเราและพระเจ้าจะประทานสันติสุขให้กับเราและแผ่นดินสวรรค์นั้นก็จะเป็นของเรา ดังนั้นเองพี่น้องที่รักครับ3ประการที่เราจะต้องไปให้ถึงเส้นชัยนั้นได้นั่นก็คือดูที่เป้าหมายก็คือพระเยซูเจ้า ไม่ต้องสนใจเสียงนินทาเสียงแมลงหวี่เสียงยุงทั้งหลาย และให้มีความอดทน ก้าวข้ามอุปสรรคไปจนถึงเป้าหมายให้ได้ขอให้เราร่วมใจอธิษฐานพระเจ้าครับ สาธุการข้าแต่พระบิดาพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ที่พระคำของพระเจ้าได้ทรงโปรดทรงสั่งสอนข้าพระองค์ทั้งหลายในการติดตามในการเดินกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนจะไปถึงเป้าหมายนั่นคือสันติสุขในพระองค์ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าแม้นว่าหนทางชีวิตของข้าพระองค์จะมีอุปสรรคมีขวากหนามต่างๆแต่ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนก็ยังต้องก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเสริมกำลังเสริมเรี่ยวแรงเสริมพลังจิตใจให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะก้าวข้ามแต่ละขั้นแต่ละตอนไปจนถึงเป้าหมายได้พระบิดาเจ้าวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนจะแยกย้ายจากกันไปเพื่อปฏิบัติรับใช้พระองค์ในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายขอพระเจ้าทรงโปรดเพิ่มพูนสติปัญญาเพิ่มพูนสิ่งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายยังขาดอยู่ให้ครบถ้วนเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะทำภารกิจต่างๆให้เจริญและประสบความสำเร็จขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรคณะผู้บริหารโรงพยาบาลทุกๆคนขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยที่จะช่วยคิดช่วยแก้ไขช่วยพัฒนาโรงพยาบาลให้เจริญเติบโตขึ้นขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับแพทย์ในการดูแลในการรักษาผู้เจ็บไข้ได้ป่วยให้มีสติปัญญาในการวินิจฉัยในการรักษาอย่างถูกต้องขอพระองค์ทรงสถิตอวยพระพรสำหรับพยาบาลทุกๆท่านที่จะดูแลและเอาใจใส่รวมทั้งในการจัดเตรียมทุกอย่าง ที่จะทำให้ผู้ได้รับมารับบริการได้รับความพึงพอใจ ขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่และประทานความอดทนให้เพื่อพยาบาลทุกๆท่านจะได้ มอบความรักที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานให้นั้นได้แก่ผู้มารับบริการทุกท่านขอพระองค์ทรงอวยพระพรสำหรับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายบุคลากรทุกคนที่จะได้รับกำลังจากพระเจ้าที่จะมีสันติสุขในการทำภารกิจต่างๆในการรับใช้พระองค์ต่างๆขอพระเจ้าทรง คุ้มครองและดูแลทุกๆท่านให้ปลอดภัยทั้งตัวท่านครอบครัวบุตรหลานคุณพ่อคุณแม่และญาติพี่น้องทุกคนให้ปลอดภัยในการดูแลของพระเจ้าขอพระองค์ทรงสถิตและอยู่ด้วยเป็นพิเศษอธิษฐานมอบถวายแด่พระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
พระเจ้าเป็น พระเจ้า เยซู สถิตลงมาสู่ โลกมนุษย์ ช่วยกู้ชีพ ความรักมันไม่รู้ เพียง แสงโฉม ฝูงเรา โลก ปุถุชน คนโลกี